สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่อง Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นค่ะ ก็มื้อนี้นัดมีเหตุการณ์แบบว่าน่าตกใจเนาะค่ะ ตกใจหมายถึงตัวนัดเองเนาะค่ะ นัดอยู่นี่มาหลายปีนะคะพี่น้อง มาอยู่นี่น่าจะ10ปีเด้อจ้ะ 10กว่าปีละมั้ง เพราะว่ามาก่อนหน้านี้อีก มาเที่ยวก่อนหน้านี้อีกจ้ะ แล้วก็จั่งได้แต่งงานเนาะค่ะ มาในฐานะคู่หมั้นก่อน แล้วก็กลับไปบ้าน แล้วก็ขึ้นมาอีกเนาะค่ะ ก็หลายปีแล้วค่ะ น่าจะ10กว่าปีเศษๆนะคะ นั่นล่ะค่ะ ก็บ่เคยมีปัญหา บ่เคยมีเรื่องอิหยังนะคะ แล้วก็บ่เคยแบบว่าได้มีปัญหาอิหยังกับตำรวจกับอิหยังนะคะ บ่เคยแบบได้เข้าใกล้ตำรวจเลยในชีวิตนะคะพี่น้อง แล้วมื้อนี้เป็นครั้งแรกเลยจ้ะ ครั้งแรกที่นัดแบบว่า <laughs> เจอตำรวจค่ะพี่น้องจ๋า ก็เรื่องมันมีอยู่ว่าที่นัดเคยโพสต์ในเฟซบุ๊กนะคะพี่น้อง ว่านัดถอยรถใหม่นะคะ บัดทีนี้ก็พอดีแบบว่าเรื่องของเรื่องน่ะคือรถของสามีน่ะ เพิ่นขับไปข้างนอก บัดทีนี้มีคนมาชนท้ายรถเพิ่นน่ะจ้ะ แล้วทีนี้อะไหล่หม่องท้ายรถน่ะมันหลุดออกเลยค่ะพี่น้องจ๋า ก็ชนแฮงอยู่ แล้วก็เพิ่นก็มีอาการเจ็บนะคะ เจ็บหลังจากที่ชนน่ะ ปวดหัวแล้วก็ปวดหม่องบ่า บัดทีนี้ก็ถามว่าชนแฮงบ่ ชนแฮงค่ะ กระแทกแฮงอยู่ คงจะมาด้วยความเร็วอะ คนที่ขับชนน่ะค่ะ นั่นล่ะค่ะ บัดนี้ก็เลยตัดสินใจซื้อใหม่ ซื้อใหม่ แต่ว่ารถที่ถูกชนเนี่ย คุณสาเพิ่นแบบว่าเพิ่นสิซ่อม แต่อันซื้อใหม่นี่คือว่าเพิ่นให้นัดเป็นคนขับ เพิ่นให้นัดขับจ้ะ เพิ่นก็คล้ายว่าซื้อใหม่ให้นัด แล้วรถที่นัดขับ BM นะ BMW ที่นัดขับนั่น คือว่าเพิ่นจะขายออก เพราะว่ารถนัดน่ะมันดนแล้วนะคะพี่น้องจ๋า มันดนแล้ว ก็เลยสิขายออกไป ก็ได้คันใหม่มาเนาะค่ะ ได้คันใหม่มา บัดทีนี้คันใหม่คล้ายๆว่าเฮาก็ มันจะมีการแบบว่าอิหยังล่ะ จดทะเบียนบ่ค่ะ เขาเอิ้นหยังล่ะ นัดก็บ่ค่อยอันนี้ปานใด มีแต่สามีเฮ็ดให้เบิดนะคะ นัดก็เลยบ่ค่อยจะฮู้ปานใด การแบบว่าซื้อขายรถ แล้วก็พอแต่ซื้อแล้วเฮามีประกัน เฮาได้เฮ็ด เฮาก็ต้องเฮ็ดประกัน เฮ็ดอิหยังจั่งซี้นะคะ จดทะเบียนอิหยัง แล้วก็เฮ็ดประกันนี่ล่ะค่ะ เกี่ยวกับรถนี่ล่ะค่ะ หลังจากที่เฮาซื้อมาแล้วนะคะ บัดทีนี้มันอยู่ในช่วงแบบว่ายังเดินเรื่องนะ อันนั้นอันนี้อยู่นะคะ ยังบ่ทันแล้ว ทีนี้สามีก็เลยให้นัดลองหัดขับเบิ่งมื้อวาน มื้อนี้นัดก็เลยโอเค นัดก็เลย เดี๋ยวสามีว่ามื้อนี้เธอลองขับก่อนที่เธอจะไปเฮ็ดงาน เธอขับไปรับลูกอยู่โรงเรียนก่อน พอชินซะก่อน บัดนี้เธอก็ขับไปเฮ็ดงาน มื้อหน้ามาเธอก็ขับไปเฮ็ดงาน สามีว่าจั่งซี้นะ นัดก็เลยขับไปรับลูกอยู่โรงเรียนมื้อนี้ ขับคันใหม่ แล้วจู่ๆ ขาไปตอนแรกนั่น นัดก็ได้ยินเสียงแบบ เอ๊ะ ซื้อรถใหม่มา มันคือมีเสียงดังแหยดๆ แหยดๆ บัดทีนี้ พอแต่ไปรอลูกอยู่หน้าโรงเรียนเนาะค่ะ ขากลับก็เลยสงสัย Natta เอากุญแจ เพราะว่ากุญแจรถเนี่ยมันบ่จำเป็นต้องไปเสียบสตาร์ทรถนะคะ คือแบบว่าเฮามีกุญแจแค่อยู่ในกระเป๋า เฮาแค่กดปุ่มหม่องประตูเปิดออก มันก็เปิดให้แล้วนะคะ กุญแจน่ะบ่ต้องเอาไปเสียบใส่ บ่ต้องเอาไปอันนี้นะคะ แค่เฮาย่างไปใกล้ เฮาเอากุญแจเฮาใส่กระเป๋า แล้วรถมันก็เปิดโดยอัตโนมัตินะคะ แล้วเฮาก็แค่กดปุ่มหม่องประตู หม่องหูจับประตูนะคะ แล้วก็เปิดได้นะคะ แล้วก็เวลาสตาร์ทรถก็แค่เหยียบคลัตช์แล้วก็กดปุ่ม มันก็สตาร์ทแล้วนะคะ รถคันเนี้ย แล้วก็มีกล้องติดนำ มีกล้องติดโทโต กล้องถอยหลังรถมันจะมีกล้องนำค่ะ นั่นล่ะค่ะ มาทีนี้มันก็ดีอยู่ รถที่ซื้อมาใหม่ มันก็แบบว่าปรับความอุ่นความร้อนในเบาะนั่งของคนขับแล้วก็ผู้โดยสาร แต่ว่าข้างหลังจะบ่มีเนาะค่ะ มีแต่ข้างหน้า คนขับกับข้างหน้า คนนั่งเนาะค่ะ แบบว่าปรับความอุ่นนะคะ ยามหน้าหนาวซี้นะ นั่นล่ะค่ะ แล้วก็มีล็อกโฟร์วีล ประมาณว่าถ้าเกิดว่าน้ำแข็งหน้าอันนี้แบบว่าสโนว์ หน้าหิมะลงซี้ เฮาก็สามารถแบบว่าป้องกันการลื่นไถลของล้อได้จั่งซี้นะ มันก็มีอันนี้พิเศษให้หม่องนี้นะคะ นั่นล่ะค่ะ ก็ซื้อมาใหม่ คุณสาเพิ่นให้ Natta ขับ เพิ่นซื้อให้ Natta เพราะว่าหยัง เพราะว่าโตเพิ่นเองเพิ่นบ่ค่อยแบบบ่ค่อยรักษารถปานใด เพิ่นจะขับแบบสมบุกสมบัน สามีนะ เพิ่นเป็นคนแบบว่าขับแบบบ่ค่อยจะรักษารถปานใดนะ ก็เรื่องของเรื่อง แต่ว่าเวลาวันหยุดจั่งซี้ เสาร์อาทิตย์ เพิ่นจะเป็นคนขับ พาลูกไปกินข้าว ไปหั้นไปนี่ เพิ่นก็แบ่งให้เพิ่นขับนำซี้นะ แต่ว่าถ้าวันทำงานไปปกติจั่งซี้ สามีเพิ่นจะบ่ขับรถใหม่ เพิ่นจะขับรถเก่าของเพิ่น ซึ่งเพิ่นจะเอาไปซ่อม เอาไปซ่อม บัดนี้เพิ่นก็จะขับรถของเพิ่น เพราะว่ารถของเพิ่นเครื่องยังดีอยู่ เพียงแต่ว่าเขามาชนน่ะค่ะ มันก็เลยต้องซ่อมต้องหยังซี้นะ แต่ว่ารถของ Natta น่ะบ่ได้ซ่อม แต่ว่ารอขายอย่างเดียว รถของ Natta เนาะค่ะ <laughs> นั่นล่ะค่ะ มาทีนี้ก่อนสิเจอตำรวจนั่น คือว่าขากลับจากรับลูกอยู่โรงเรียนเนาะค่ะ Natta ก็ขับอยู่ดีๆ จู่ๆก็มีรถตำรวจตามหลังมาติดๆ ตอนแรก Natta ก็ว่า เออ สงสัยตำรวจเขาแบบขับมาทางนี้อยู่แล้ว เพราะว่าบางครั้ง Natta ก็เจอรถตำรวจขับตามหลัง เขาก็บ่ได้จี้ Natta บ่ได้อิหยัง บ่ได้อันนี้นะค่ะ ก็ขับปกติธรรมดา เขาเจ้าก็ไปตามทางของเขาเจ้าจั่งซี้นะ นั่นล่ะ บัดทีนี้ Natta ก็เลยสลับเลน บัดทีนี้ เอ้า ตำรวจก็สลับเลนกับ Natta บัดนี้ ขับไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ตำรวจก็บ่ได้เฮ็ดไฟเฮ็ดอิหยังกระพริบ บัดทีนี้ผิดสังเกต บัดนี้เริ่มเฮ็ด เริ่มเปิดไฟกระพริบ บัดนี้ก็เสียงหวอขึ้น บัดนี้ เอ้า สงสัยต้องอันนี้ Natta แท้ๆล่ะ จี้อยู่ข้างหลัง Natta นะ Natta ก็เลยหยุดรถอยู่หม่องร้าน หน้าร้านขายยาอยู่ใกล้แถวหม่อง Natta อยู่ล่ะค่ะ ก่อนสิถึงปั๊มน้ำมันนะ หยุดรถ Natta Natta ก็เลยเปิดกระจก ลูกชาย Natta โอ้ เพิ่นว่า โอ้ มัมมี่ โอ้ มัมมี่ ลูกชาย Natta ว่า โอ้ แม่ เราทำอะไรผิด เราก็ขับรถธรรมดา ทำไมจะต้องหยุดเราล่ะ ทำไมตำรวจจะต้องมาหยุดเราล่ะแม่ ลูกชายก็ย้านคือกัน <laughs> หน้า Natta แดงเบิดพี่น้อง วันนี้ Natta ก็รู้สึกว่า แบบตกใจนะคะ ตกใจกับสิ่งที่เจอตำรวจเอิ้นให้หยุดรถนะคะ แล้วก็ตกใจว่าฉันเฮ็ดอิหยังผิดประมาณนี้นะ แต่ว่าคือแบบก็สิคิดว่าฉันเฮ็ดอิหยังผิด ฉันบ่ได้เฮ็ดหยังผิดนะ ประมาณนี้ว่าฉันก็ขับรถ สามีฉันก็ซื้อรถเรียบร้อยแล้วประมาณนี้นะ คือจั่งเป็นแบบนี้จั่งซี้นะ บัดนี้พอแต่ตำรวจเปิดหน้าต่าง เปิดอันนี้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ตำรวจก็ถามว่า ขอดูอันประกันหน่อยว่าซั่นนะ ขอดูอิหยังล่ะ ประกันหน่อยว่าคุณได้ทำประกันไหม คุณได้รถนี้มาได้ยังไง ประมาณนี้นะ ก็เลยว่าสามีซื้อมา 2 มื้อที่แล้ว แล้วทีนี้ก็ มาทีนี้ก็ Natta ก็เลยบอกตำรวจไปว่า สามี Natta ซื้อมา 2 วันที่แล้วว่าซั่นนะ มื้อนี้ก็เลยขับไปอันนี้ ไปรับลูกอยู่โรงเรียน เพื่อแบบว่าหาเจ้าของชิน เพิ่นเลยถามว่ามีใบขับขี่ไหมว่าซั่นนะ Natta ก็เลยว่า Natta มี ด้วยความที่ Natta แบบว่าย้านนะพี่น้อง Natta ย้าน แบบว่า Natta ตกใจนำนะ คือ Natta บ่เคยเจอตำรวจในชีวิตนะคะพี่น้อง ครั้งแรกที่ Natta เจอนะ ในชีวิตเลย มาเมืองนอกบ่เคยเลย บ่เคยมีปัญหา บ่เคยมีเรื่องกับผู้ใด บ่เคยอันนี้เลยกับตำรวจ ครั้งแรกในชีวิตของ Natta Natta ก็เลยแบบตกใจ <laughs> แก้ม Natta แดงเบิด แบบว่าเกิดอิหยังขึ้นกับ Natta หยัง Natta เฮ็ดหยังผิด ประมาณนี้นะ บัดทีนี้ก็เลย Natta ก็เลยเอาหยิบได้ใบขับขี่ให้ตำรวจ Natta ก็ว่า โอ้ ใบขับขี่บ่ Natta ก็ตั้งสติ ใบขับขี่อยู่ในอันโทรศัพท์ หม่องอันปลอกโทรศัพท์นะคะ Natta ก็เลยหยิบให้เพิ่น หยิบเพิ่นก็ทั้งสั่นๆ ก็พองมือก็สั่นเบิดพี่น้องอะ พี่น้อง ทั้งมือทั้งขา แขนสั่นเบิด ยังว่าเฮ็ดหยังบ่ถูกเลย พี่น้องฮู้บ่ว่า Natta หยิบอิหยังให้ตำรวจ Natta หยิบใบวีซ่า Natta หยิบใบวีซ่า ใบวีซ่าแบบว่าอยู่นี่เฮ็ดงานได้จั่งซี้นะ ประมาณนี้นะ วีซ่า 5 ปีของ Natta นะคะ นั่นล่ะค่ะ Natta เอาวีซ่าให้ตำรวจ Natta คิดว่า Natta น่ะเอาใบขับขี่ให้ตำรวจ ที่ไหนได้พี่น้อง ตอนแรก Natta ก็บ่รู้เด้ว่าเจ้าของหยิบให้ผิด หยิบให้ตำรวจผิด บ่รู้ ตั้งมั่นใจ ยังมั่นใจเลย แบบว่ากล้าๆ กลัวๆ แบบย้านนะพี่น้อง มือสั่นเบิด คือว่าฉันมีใบขับขี่ว่าซั่นน่ะ ก็หยิบให้ตำรวจอย่างไวอย่างพี่น้อง บัดทีนี้ Natta ก็เห็นหน้าตำรวจอันจับแล้วก็ยืนอ่าน เฮ็ดหน้างงๆ หมู่อีกผู้หนึ่งมาอ่าน คล้ายๆ กับว่า What she give me <laughs> ประมาณว่า เธอให้บัตรอะไรฉันมา หยังประมาณนี้นะ ฉันถามบัตร driving license หยังประมาณนี้นะ ว่าใบขับขี่ ฉันขอใบขับขี่เธอ เธอให้บัตรหยังฉันมา ประมาณนี้นะ อันตำรวจก็คิ้วขมวดนะ ว่าสงสัยนะ แบบว่างงนะ งงกับ Natta ว่า Natta ให้อิหยังเพิ่นมาจั่งซี้นะ Natta ก็เลยเว้าว่า เออ เอาอย่างนี้แล้วกัน ก็เลยว่าจั่งซี้ เดี๋ยวฉันจะโทรคุยกับสามี ให้สามีคุยกับคุณตำรวจจะได้เข้าใจ เพราะว่าภาษาฉัน บางทีฉันอาจจะไม่เข้าใจในสิ่งที่คุณพูดก็ได้ ก็เลยว่าจั่งซี้ คุยกับสามีฉันจะได้รู้เรื่องมากกว่า ก็เลยบอกตำรวจไปเนาะค่ะ มาทีนี้ตำรวจโอเคว่าซั่นนะ มาทีนี้เพิ่นก็เลยคุยกับสามีนะ สามีนะก็บอกรายละเอียดเนาะค่ะว่า เออ ไปซื้อ 2 มื้อ 2 มื้อที่แล้ว บัดนี้กำลังเฮ็ดอันประกันอยู่ กำลังอันนี้เดินเรื่องอยู่ ยังบ่ทันแล้ว เพิ่นว่าจั่งซี้นะ บัดนี้เว้า พอทีนี้ก็บอกไป บลาๆๆๆ บอกไปเหตุผลซั้นซี้เนาะ เสร็จแล้วตำรวจก็เลยว่า โอเค ว่าซั่นนะ ฉันแฮปปี้ ว่าซั่นนะ ฉันแฮปปี้ที่ได้ยิน ที่แบบว่าเฮาบ่ได้มีความผิดอิหยัง แบบว่าเฮาออกรถ เฮาซื้อรถมาอีหลี เฮาบ่ได้ไปขโมยรถทางใด เฮาบ่ได้อันนี้ เฮ็ดแบบผิดกฎหมายจั่งซี้นะ คือเฮาเฮ็ดถูกต้องเบิด เพียงแต่ว่าเฮาเพิ่งซื้อมาใหม่ แล้วเฮาเพิ่งเดินเรื่อง เพิ่งเดินหยัง มันยังบ่ทันแล้ว บ่ทันอันนี้นะ นั่นล่ะ เพียงแต่ว่านัดเนี่ยขับรถไปรับลูกนะคะ นั่นล่ะค่ะ บัดทีนี้ <laughs> ก็เว้าเสร็จแล้วเนาะ ตำรวจก็ให้บัตรกับนัดคืน บัดนี้นัดก็ยังบ่ทันรู้โตเด้ว่าให้บัตรผิดอีก ตำรวจก็เลยว่า เออ ฉันแฮปปี้พอแล้ว ฉันรู้เรื่องแล้วว่า เออ เพราะอิหยังจั่งซี้นะ ว่าถ้าฉันเห็นข้างหลังรถเธอ เพิ่นก็บอกนัดว่า ฉันเห็นข้างหลังรถเธอมันบ่มีอัน เขาเอิ้นหยังล่ะ จดทะเบียน หรือว่าอิหยังนี่ล่ะ ประมาณประกันหยังสักอย่างนี่ล่ะค่ะ ประมาณนี้ล่ะค่ะ บัดทีนี้เพิ่นก็เลยเฮ็ดหวอให้นัดหยุดรถนะ เพื่อสอบถาม เพื่อถามซื่อๆนะ เห็นบ่มีอันนี้นะ ข้างหลังอะ บ่มีประกันหยังสักอย่างนี่ล่ะค่ะ เพิ่นก็เลยให้นัดหยุดรถเพื่อถามซื่อๆนะ ว่ามันโอเคบ่ เธอได้รถคันใหม่นี่มาแต่ไส จั่งซั้นจั่งซี้นะ มันก็เป็นหน้าที่ของตำรวจล่ะค่ะ แต่ว่านัดนี่บ่รู้เรื่อง บ่รู้เรื่อง ฮู้แต่ขับ <laughs> ประสบการณ์ของนัดครั้งแรกพี่น้องจ๋า <laughs> บ่เคยเจอตำรวจในชีวิตครั้งแรกนะคะ มาทีนี้นั่นล่ะ เพิ่นก็ให้บัตรนัดมาคืน นัดก็ยังบ่รู้โตเด้ว่านัดให้ผิด ให้บัตรผิด พอแต่มาถึงบ้านพี่น้องเอ้ย นัดก็หยิบบัตรขึ้นมา นัดก็บอกลูกว่า เฮ้ย นัดบอกกับลูกว่า แม่ให้บัตรตำรวจผิดนะลูก แม่ยื่นบัตรวีซ่า 5 ปีให้ตำรวจ ไม่น่าล่ะ ตำรวจเขาถึงคิ้วขมวดถึงสงสัย แม่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวคุยกับพ่อแล้วกัน ว่าซั่นน่ะ ลูกก็หัวเราะ ลูกก็อันนี้ขำนัดนะว่า ก็เลยว่า แม่ย้าน ว่าซั่นนะ แม่ย้าน ครั้งแรกของแม่ แม่บ่เคยเจอตำรวจ แม่บ่ได้เฮ็ดอิหยังผิด ว่าซั่นนะ แม่บ่เคยไปสถานีตำรวจ บ่เคยอิหยังเลย ว่าซั่นนะ เพิ่งครั้งแรกในชีวิต แม่ก็เลยย้าน ก็เลยอันนี้สั่นไปเบิด ก็เลยหยิบบัตรให้ผิด ว่าซั่น แถมบ่รู้โตอีก กลับมาฮอดบ้าน มาเห็นบัตรแล้ว เอ้า บัตรวีซ่าตัวนี้ เอาไปให้ตำรวจ แล้วบัตรขับขี่ ใบขับขี่นั่นก็อยู่ติดกันกับอันบัตรวีซ่า อยู่นำกันนั่นติพี่น้อง driving license ยังว่า นัดมีเด้ นัดมีนำกัน เออ มีอยู่เดะ แต่บ่ได้หยิบให้ตำรวจ ด้วยความย้าน ด้วยความกลัว บ่ได้เฮ็ดหยังผิด เพียงแต่ว่าเฮาแบบจั่งใดล่ะ เฮาแบบสงสัยแบบว่ามันเฮ็ดให้เฮาแบบว่า คือว่าเห็นตำรวจพี่น้อง เฮาบ่ได้เฮ็ดอิหยังผิดก็จริงอยู่ แต่ว่าเฮาบ่เคยเจอ นัทเป็นคนแบบเซนซิทีฟนะ แบบว่าเฮาบ่เคยเจอแบบนี้ จู่ๆก็มาหยุดรถเฮานะ จั่งซี้นะ มันก็เฮ็ดให้เฮาแบบ เขาเอิ้นหยังล่ะ เกิดการผมาบ่ เอิ้นหยังล่ะพี่น้อง เกิดการแบบว่า จั่งใดล่ะ สั่นน่ะค่ะ <laughs> โอ้ย พี่น้องจ๋า บ่แม่นสิถืกเลขบ่ ซื้อทะเบียนรถซะบ่ <laughs> หาทุกขลาภพี่น้องจ๋า มันก็บ่แม่นว่าทุกข์ดอกค่ะ เพียงแต่ว่าตำรวจเขาหยุดรถเฮาถามซื่อๆน่ะค่ะ พี่น้องจ๋า นั่นล่ะค่ะ พอแต่สามีบอกรายละเอียดหยังแล้ว เพิ่นโอเค เพิ่นว่าจั่งซี้ พอเพิ่นฮู้เหตุผลแล้ว โอเค เพิ่นปล่อยนัทไป <laughs> นัทกับลูกแล้วว่า โอ้ย รอดตัวไป ทั้งลูกชายก็ว่า แม่ไม่ได้ทำอะไรผิด เราไม่ได้ทำอะไรผิด เราก็แค่ขับรถธรรมดามารับผมแล้วก็กลับบ้านเท่านั้นเอง แม่ก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนี่นา ทำไมตำรวจต้องหยุดแม่ ว่าซั่นน่ะ ลูกชายก็ว่า ก็เลยบอกเพิ่นฟังว่า พ่อโตซื้อรถใหม่แล้วทำเรื่องประกันยังบ่ทันเรียบร้อยจั่งซี้นะ ตำรวจก็เลยถามซื่อๆ เพราะว่าข้างหลังรถมันบ่เห็นอันอิหยังสักอย่างนี่ล่ะค่ะ บัดนี้เพิ่นก็เลยอันนี้ นั่นล่ะค่ะ เดี๋ยวสิซื้อทะเบียนรถเจ้าของก่อน <laughs> พี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็มาเว้าให้ฟังเนาะค่ะ ว่า โอ้ย เกิดมาก็บ่เคยแบบว่าเจอตำรวจจังๆกับเจ้าของซี้นะ แบบว่า ถามว่าย้านบ่ ก็ย้านเด้ แต่เฮาบ่ได้เฮ็ดอิหยังผิด แต่ว่าเฮาย้านคือว่าเฮาบ่เคยเจอน่ะค่ะ เฮาเพิ่งเจอน่ะค่ะ และอีกอย่างเฮาก็อยู่เมืองนอกนำนะ แล้วเขาบอกภาษาอังกฤษนำหั้นนะ เฮาก็ประหม่าบ่พี่น้อง เฮ็ดให้เฮาตกประหม่านะ ให้เฮาแบบว่า แบบย้านนะ แล้วก็สั่นเบิดแขน นัทจับโทรศัพท์ นัทก็สิให้เขาเจ้าคุยใส่หูฟัง หูเขาเจ้าก็มีสายอันนี้ ไมค์ในสายอิหยังในหูเขาเจ้าเนาะ ตำรวจ บัดนี้นัทก็เลยกดลำโพงให้คุยกันกับสามีนัท เพิ่นก็ว่าเพิ่นโอเคแล้ว เพิ่นแฮปปี้ที่สามีบอกรายละเอียดนะคะ เพิ่นก็เลยว่าโอเค เพิ่นก็เลยขอบคุณนัท เพิ่นก็เลยให้บัตรนัทคืนนั่นล่ะค่ะ นัทก็เลยได้กลับบ้าน <laughs> พี่น้องจ๋า โอ้ย ตลกมากเลยพี่น้อง เพิ่งเจอครั้งแรกในชีวิตค่ะ มื้อนี้ก็มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ของนัทบนถนนเนาะค่ะ แล้วก็ขับรถก็มาหลายปีแล้วพี่น้อง ขับรถก็ได้หลายปีได้ ประมาณ 3 ปี 4 ปีแล้วบ่ ตอนเนี้ย ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ค่ะ ก็ยังบ่ทันแบบว่าเกิดอุบัติเหตุ บ่ทันอิหยังแบบมีเจออิหยังบนถนน บนทางถนนจักอย่าง มันยังบ่ทันมีประสบการณ์แบบนี้นะคะพี่น้องจ๋า เฮาก็ขับขี่ก็ระมัดระวังเนาะค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลย นัทพกองค์สมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสีตลอดเด้อจ้า ก่อนสิเดินทางเนี่ยนัทก็ยกมือพนมมือไหว้ก่อน บ่ซั้นถ้าบ่ได้ยกพนมมือไหว้ นัทก็สวดพระคาถาชินบัญชรขณะนัทขับรถนะคะ นั่นแหละค่ะ นัทสวด ถ้าบ่มีเวลาก็สวดแบบสั้น ถ้ามีเวลาก็สวดแบบยาวจั่งซี้นะ นัทจะสวด ถึงยาวก็ซ่าง นัทขับไปเฮ็ดงาน ก่อนจะไปถึงหม่องเฮ็ดงาน นัทสวดจบ หนึ่งจบค่ะ Natta สวดพระคาถาชินบัญชรประจำนะคะ ให้ปกปักรักษาคุ้มครองนะ เวลาขับรถให้ปลอดภัยนะคะ พี่น้องจ๋า Natta จะเกิดอุบัติเหตุหลายครั้งแล้วพี่น้อง แล้วก็จะเจอประสานงานำพี่น้อง แล้วก็หม่องแถวแบบเป็นแถววงกลมวงเวียนนะคะ จะเจอหลายครั้งแล้ว แต่ Natta ก็สวดพระคาถาชินบัญชรนะคะ ซ่อยปกปักรักษา เพราะว่า Natta นับถือองค์สมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสีเนาะค่ะ นับถือมาตั้งแต่ตลอดเลยนะคะ แล้ว Natta ตั้งสัจจะไว้เนาะค่ะ ผู้ใดเคยเบิ่งคลิปของ Natta เกี่ยวกับพระคาถาชินบัญชรจั่งซั้นซี้นะ จะรู้ว่าเป็นหยัง Natta คือแบบนับถือองค์สมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสีเนาะค่ะ เพิ่นปกปักรักษาคุ้มครอง Natta เนาะค่ะ นั่นล่ะค่ะ แล้วก็ Natta ก็อยากจะบอกอีกเนาะค่ะว่าที่ Natta เงียบๆในเฟซบุ๊กบ่ค่อยโพสต์ค่อยหยังนะคะ Natta ก็มีคลิปหลายคลิปที่จะลงนะคะ Natta เกรงใจเพื่อนๆ เพราะว่า Natta ตอบคอมเมนต์ Natta ตอบบ่ครบจั่งซั้นจั่งซี้นะคะ แบบว่า Natta เกรงใจเพื่อนๆ เว้าง่ายๆคือเกรงใจเพื่อนๆ แบบว่า Natta แบบมีคอมเมนต์ที่ Natta ยังบ่ทันได้ตอบคอมเมนต์บักหลายเลยจ้ะ Natta คายากอยู่เด้อค่ะพี่น้องจ๋า นี่ Natta ให้เบิ่ง Natta อ่านหนังสือค่ะพี่น้องเนี่ย หนังสือหกเล่มจ้ะพี่น้อง Natta อ่านหนังสือเตรียมสอบจ้ะ เตรียมสอบเป็นสัญชาติของคนอยู่นี่เนาะค่ะ ซึ่ง Natta ยังบ่ทันไปสอบอีกเนาะค่ะพี่น้องจ๋า Natta ก็อ่านตั้งหกเล่ม แต่ว่ามันก็เล่มเหมือนกันล่ะค่ะ เพียงแต่ว่าปี พ.ศ. เล่มเก่า สามีก็เลยสั่งปี พ.ศ. ใหม่มาให้อ่านนะคะ แบบปัจจุบัน ปีปัจจุบันให้อ่าน มันก็เลยเป็นหกเล่ม แต่เนื้อหามันก็คือกันนั่นล่ะค่ะ ก็ Natta ก็พยายามอ่านหนังสือให้มากที่สุดนะคะพี่น้อง พยายามเฮ็ดในแอปนำนะคะ ฝึกเฮ็ดข้อสอบนะคะพี่น้องจ๋า ก่อน Natta สิเงียบ ก่อน Natta สิแบบว่ายากเนาะค่ะ Natta เคยเว้าหลายคลิปแล้วค่ะ แต่กี้เนาะค่ะ ว่าเป็นหยัง Natta คือเงียบ เป็นหยัง Natta คือยาก ทั้งงานประจำนำก็ยากนำนะคะพี่น้องจ๋า แล้วก็ต้องมาอ่านหนังสือนะคะ บ่อ่านบ่ได้เลยค่ะ มันยากอีหลีเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า สำหรับผู้ใดสอบผ่านแล้วก็ว่าไป สำหรับไผบ่ทันได้สอบ มันยังคาราคาซังค่ะพี่น้องจ๋า มันบ่วะ ว่าง่ายๆคือมันบ่วะ Natta ก็เลยจำเป็นต้องแบบว่าเงียบๆ เอาใจใส่สิ่งสำคัญก่อนนะคะ ถึงจะไปแบบว่าเร่งมือในการทำเฟซบุ๊กนะคะ แต่ในยูทูบนะก็ลงประจำ ในยูทูบนะบ่ถิ่มนะ ลงประจำ เพราะว่ามันสร้างรายได้ได้ Natta ก็รู้สึกว่าช่วงเนี้ยลงคลิปดุ รู้สึกว่าเงินมันก็ขึ้นให้เร็วคือกัน แต่ว่าในเฟซบุ๊กเดี๋ยว Natta จะบอกให้ฟังว่าเกิดหยังขึ้นในเฟซบุ๊กเนาะค่ะ เกี่ยวกับโบนงโบนัสนั่นแหละค่ะ เดี๋ยว Natta จะบอกให้ฟัง แต่ว่าให้ Natta ผ่านสอบก่อนเด้อจ้ะ ให้ Natta สอบวะซะก่อน Natta ถึงจะมาเว้า Natta ถึงจะไลฟ์สดเนาะค่ะ แต่ว่าตอนนี้คือว่า Natta อาจจะยากๆนะคะ คาเงียบๆ คาอ่านหนังสือนะคะ ก็เอาละค่ะ คลิปก็ยาวแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่ามักคลิปนี้จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ Natta แหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะ สิได้บ่พลาดทุกคลิปที่ Natta ลงจ้า สำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ